สวัสดีค่ะทุกคน พบกับการทำนายดวงชะตานะคะของราศีธนูนะ มีการเปิดไพ่แล้วนะคะของราศีธนู เรามาต่อคลิปกันเนาะ เพราะว่ามีการถ่ายให้เห็นแล้วว่าราศีธนูเราเปิดไพ่ แต่พอดีวันนั้นมันเป็นวันโกนค่ะ มันก็เลยเป็นเวลาที่ไม่ถูกต้องในการที่จะพยากรณ์นะ วันนี้เรามาต่อกันเลยค่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ หรือผู้ที่เกิดนะคะ ในระหว่างวันที่ ราศีธนูใช่ไหม ผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ 16 ธันวาจนถึง 14 มกราค่ะ สามารถรับชมและรับฟังได้นะคะ ราศีธนูนะคะ เป็นคนธาตุไฟ สัญลักษณ์ของธาตุไฟก็คือไม้เท้า คนธาตุไฟจะเป็นคนลักษณะกระตือรือร้นนะคะ ทะเยอทะยาน แล้วก็ครูพักลักจำนะคะ แล้วก็เป็นคนช่างสังเกต เรามาดูเลยนะ ไพ่แต่ละใบของราศีธนูนะ อันนี้เป็นมีนาคมค่ะ นะ เดี๋ยวเราต้องดูเมษาเลยเนาะ เพราะว่าจะดีกว่า เพราะว่าเมษา อันนี้เป็นมีนานะ เดี๋ยวเราเล่ามีนาให้ฟังก่อนคร่าวๆนะ ว่ามีนาเป็นยังไง แล้วก็ต่อด้วยคลิปเดือนเมษานะคะ อันนี้เป็นของเดือนมีนา คลิปนี้เนาะ อาจจะกระโดดข้ามไปเนาะ อันนี้เป็นเดือนมีนา ซึ่งอดีตที่ผ่านมาก็รู้สึกว่ามันมีความสะบักสะบอมเนาะ ถ้าดูจากเนื้อไพ่ตรงนี้นะคะ นะ คือเรียกว่าสัญลักษณ์ของราศีธนูเนาะ ก็คือไม้เท้า แต่ในนี้เรามีไม้เท้าอยู่อันเดียวเอง ก็คือ Page of Wands นะคะ มหาดเล็กถือไม้เท้านะคะ แต่ก็ปัจจุบันละกัน อันนี้เป็นสถานการณ์ปัจจุบันในเดือนมีนาที่ผ่านมาว่าทุกคนเป็นอย่างนี้กันหรือเปล่าเนาะ ของราศีธนูก็คือ เหมือนว่ามีการสิ้นสุดนะคะ สิ้นสุดบางอย่าง หรือมีการล้มป่วยของคนที่เรารักนะคะ แล้วบางทีคุณก็รู้สึกว่าคุณรู้สึกเจ็บปวด หรือรู้สึกว่าแบบเหมือนกับว่าสิ้นหวัง แต่จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ หรือจบสิ้นเพื่อเริ่มต้นใหม่ก็ได้เนาะ ซึ่งบางคนอาจจะ มีปัญหาต้องผ่าตัดหรือมีอุบัติเหตุอะไรต่างๆนะคะ แต่มันอาจจะเป็นไปเพื่อการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะคะ ทุกคนนะไม่ว่าจะราศีไหนนะคะ ก็มีเคราะห์กรรมกันทั้งสิ้น เคราะห์กรรมมาจากอะไร มาจากสิ่งที่เรากระทำ ซึ่งถ้าเป็นศาสนาพุทธก็คือในอดีตที่ผ่านมาเราไม่รู้ เราจำไม่ได้หรอกว่าอดีตชาติเราทำอะไรมา แต่ผลที่เราเจอก็มาจากการกระทำของเราทั้งสิ้นนะคะ ตอนถ้าไพ่ใบนี้หมายถึงว่า ถ้าดูอย่างเงี้ยมันเหมือนกับว่าการเงินอาจจะมีโดนโกงหรือล้มละลายนะคะ แต่มันอาจหรือบางคนก็อาจจะได้ไปงานขาวดำอะไรประมาณนั้นเนอะ หรือเด็กบางคนก็ออกจากงานออกจากโรงเรียนอะไรประมาณนี้เป็นช่วงตัดต่อนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นความรักก็ อาจจะมี อะไรนะ อยู่กันมาเป็นระยะเวลานาน ความเข้าใจไม่ได้ลงเอยกัน ก็อาจจะมีการ แยกทางกัน เพื่อหาทางออก ของสิ่งใหม่ๆทั้งคู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถ้าตรงเนี้ย ถ้าขึ้นไพ่แบบนี้มา มันอาจจะมีการสูญเสียของที่ตัวเองรักนะคะ หรือสุขภาพนะ มี2อย่างนะคะ นะ นี่คือเหตุการณ์ปัจจุบันในเดือนมีนา ชาวราศีธนูเป็นอย่างนั้นไหม แล้วก็ถัดมาใบที่2 ใบที่2มันขึ้นอันนี้นะคะ ใบที่2คือสถานการณ์แรงผลักดันเมื่อเดือนมีนา ก็คือมันมีความรักซ้อน หรือมีการแอบทำอะไรที่มันเป็นเรื่องผิดศีลธรรมจรรยา หรือมีคนมาล่อลวงคุณเพื่อให้คุณทำอะไรบางอย่างที่เป็นสี เทาๆหรือเปล่าเนาะ ไอ้ตรงเนี้ยต้องมีความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพราะว่า มันเป็นการทำอะไรไม่เปิดเผยนะคะ อาจจะหลบหลีกหลบเลี่ยงกระทำความผิดความคิดที่ผิดแปลกไปจากปกตินะคะ สติปัญญาที่เราใช้อาจใช้ไปในทางที่อาจจะไม่ถูกตามทำนองของธรรมนะคะ ระวังเรื่องใครมายื่นใต้โต๊ะคอร์รัปชันให้กับเรานะคะ เราอาจจะใช้สติปัญญาไปในทางที่ผิดได้นะ ต้องระวังตรงนี้ ความคิดชั่วแล่นอาจจะทำให้เราเสื่อมเสียได้นะคะ แล้วก็ มันลงเอยทั้งคู่เลยนะ 1 กับ 2 ว่าโดนโกงถูกโกงแล้วนะคะ แล้วก็ความรักก็มีอุปสรรค นั่นคือเหตุการณ์ของต้นเดือนมีนานะคะ เสร็จแล้วพอมาอันนี้ค่ะ มันมีการต่อสู้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเดือน2เดือนคือ คุณก็ฟันฝ่าต่อสู้ เพื่อให้ได้มาในหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ เห็นไหมคะ ม้าก็ควบออกไป ดาบแปลว่าอุปสรรคเนาะ คุณได้ดาบพร้อมกันเลย3อัน นะคะ แต่อันเนี้ยมันหมายถึงว่า คุณอาจจะเป็นนักต่อสู้ให้ระวังเรื่องความใจร้อนนะคะ บางทีเราจะแก้ไขปัญหาปุบสับแล้วเราก็ลุยออกไปข้างหน้าก็ต้องระวังมีสตินิดหนึ่งนะคะ นะ แล้วบางครั้ง ลดอีโก้ของความเป็นตัวเราไป เราอาจจะใจร้อนรักเกียรติยศรักศักดิ์ศรี เสียหน้าไม่ได้ไม่ต้องการให้ใครมาอบรมสั่งสอนเราต่อหน้าธารกำนัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามนะเมื่อต้นเดือนมีนาแล้วระวังเรื่องการควบคุมตัวเองไม่ได้ด้วยนะคะ เนาะ ระวังศัตรูระวังการถูกโกงเนาะ เสร็จแล้วใบที่4ก็บ่งบอกว่าคุณเป็นคนใจบุญสุนทานแต่ถ้าทำมากไปมันก็อาจจะทำให้ชีวิตคุณ ชักหน้าไม่ถึงหลังได้นะก็นั้นก็ต้องมีเหลือกินเหลือเก็บด้วยนะคะแต่ว่า ใบที่5นะคะมันเป็นใบมหาดเล็กถือไม้เท้า นะคะ มหาดเล็กถือไม้เท้าดีไหมก็ดีนะคะเพราะว่า มันบ่งบอกถึงการที่เราปรับเปลี่ยนเพื่อที่จะทำอะไรใหม่ๆนะคะ แล้วมันเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในตำแหน่ง อะไรนะอดีตที่ผ่านมาเราอาจกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณเป็นคนค่อนข้างกระตือรือร้นและมีไฟอะเนอะคุณก็ค่อนข้างมีนิสัยกระตือรือร้นแล้วก็ขี้เบื่ออะไรง่ายๆเพราะนั้นคุณก็ชอบที่จะเสาะแสวงหา นะคะคุณมีโอกาสเติบโตนะคะ คุณอาจกำลังสนใจบางสิ่งอยู่กำลังฝึกฝนนะคะ แล้วก็ ถ้าจะทำกิจการใดก็จะประสบความสำเร็จค่ะเพราะโอ้คุณกำลังมองการไกลและก้าวไปข้างหน้าอย่างมีหลักการนะคะ โครงการที่ตั้งใจดำเนินการจะไปได้ดีค่ะ แล้วก็ใครตั้งใจจะทำอะไรบางสิ่งก็มีโอกาสได้ทำตามที่ตัวเองตั้งใจไว้เนาะ บางคนที่ทำงานก็ได้งานใหม่หรือได้เปลี่ยนงานหรือได้โปรเจกต์ใหม่ๆได้ทุนไปเรียนต่อสั้นๆนะคะ แล้วก็บางทีคุณก็อยู่ในระหว่างเด็กฝึกงานหรือเริ่มทดลองงานนะคะ แป๊บหนึ่ง ใครเนาะ กดมา แป๊บหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค นะคะ เมื่อกี้ก็มีเรื่องนี้เนาะ เรื่องของการสื่อสารแล้วก็นิสัยกระตือรือร้นขี้เบื่อ นะคะชอบหาความรู้เรียนรู้ในชีวิตจริงนะคะ การเงินก็เริ่มลงทุนอะไรใหม่ๆค่ะต่อยอดธุรกิจนะ นะเมื่อกี้เราบอกได้งานใหม่เปลี่ยนงานได้โปรเจกต์ใหม่นะคะ อาจจะเป็นช่วงเริ่มทดลองงานหรือเริ่มทำกิจการอะไรใหม่ๆนะ เป็นความสามารถในการขยายธุรกิจแบบเล็กๆนะคะ โครงการที่คุณตั้งใจไว้นะคะ ก็จะดำเนินไปได้ด้วยดี มีโอกาสเริ่มทำบางสิ่งที่ตั้งใจไว้ด้วยนะ เสร็จแล้วคุณได้ไพ่ค่อนข้างดีนะคะ ในตำแหน่งเหตุการณ์อนาคตในเดือนมีนาที่ผ่านมา 2 4 6 9 นะคะ 9 เหรียญนะ คุณได้ 9 เหรียญนะคะ ในช่วงเดือน ช่วงเหตุการณ์อนาคตนะคะ ส่วนใหญ่เหตุการณ์อนาคตก็เกิดขึ้นภายในเดือน 2 เดือนเนาะ อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่ทายว่าอันนี้ ไพ่ใบนี้นะคะ มันเป็นความสุขความมั่งคั่งนะ เรียกว่าก้าวหน้ารุ่งเรืองในแล้วก็เป็นที่พึงพอใจด้วยนะคะ เป็นความสุขในการมีทรัพย์นะคะ แล้วมีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ มีความสำเร็จทั้งด้านวัตถุเงินทองทรัพย์สินนะคะ เรียกว่าคนได้ไพ่ใบนี้มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ จากการสร้างสรรค์ของคุณเองนะคะ ความรักอาจจะโดดเดี่ยวอ้างว้างหน่อย แต่ก็มีฐานะร่ำรวยนะคะ นะ ถ้าใครเป็นโสดอยู่นะคะ ก็อาจจะเป็นโสดนานนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วไพ่ที่ดีอีกอันหนึ่งใบที่ 7 ค่ะ ใบนี้ดีมากก็คือได้ The World ก็คือพร้อมสรรพทุกสิ่งเลยนะคะ แล้วอันนี้มันเป็นตำแหน่งที่ 7 ก็คือมันเป็น เหมือนกับปัญหาที่คุณมีอยู่หรือวิธีคิดในการแก้ปัญหาไขปัญหาเหมือนมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้การคุ้มครองด้วยนะ มันสอดคล้องกันนะคะ แล้วไพ่ค่อนข้างดีมากนะคะ ในช่วงปลายๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูเดือนเมษากันว่าของคุณจะเป็นยังไงเนาะ เพราะจริงๆคุณได้ The World ก็เรียกว่าเป็นไพ่ดีที่สุด ในสำรับเลยเนาะ แล้วอยู่ในตำแหน่งที่ 7 ด้วยนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณเข้าใจโลกอย่างถ่องแท้แล้วก็เข้าใจกฎธรรมชาตินะคะ เรียกว่าการงานของคุณก็บรรลุเป้าหมายนะคะ จากการฝ่าฟันมานะคะ ทำให้คุณเหมือนกับว่าเข้าใจปัญหาทั้งหมดก็เลยอยู่เหนือปัญหานะคะ ใครทำงานบริษัทก็มีสิทธิ์เลื่อนตำแหน่งนะคะ แล้วก็การงานมักจะเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ การเงินก็ดีค่ะ เป็นช่วงไม่ขัดสนนะคะ ความรักก็คือ เข้าอกเข้าใจกันค่ะ ถ้าคนมีคู่แล้วก็มีความสุขอยู่ด้วยกันได้โดยปราศจากเงื่อนไขนะคะ การเรียนใครเรียนก็เหมือนกับว่าความรักเนี่ยอดทนอดกลั้นต่อสู้กันนะคะ ก็ได้อย่างที่รอคอย ส่วนการเรียนก็ประสบความสำเร็จค่ะ อาจจะได้มีโอกาสได้ทุนไปเรียนต่อต่างประเทศนะคะ ใครเจ็บป่วยอยู่ก็มีโอกาสหายอย่างรวดเร็ว พอใบที่ 8 นะคะ ก็เป็นไพ่ที่ดีอย่างหนึ่ง 8 9 10 นี่ดีหมดเลยนะคะ ตำแหน่งกุญแจของการแก้ไขปัญหาเนี่ยค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ได้ถ้วยนะคะ แล้วก็ได้1ถ้วยด้วย เหมือนกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชี้นำให้คุณไม่แน่นะ คุณอาจจะมีโชคทางด้านความเสี่ยงอะไรต่างๆที่จะมีนะคะ เกิดขึ้น อาจจะได้โชคลาภจากการเสี่ยงนะ ถ้าดูจากเนื้อไพ่ตรงนี้นะคะ คุณได้1ถ้วย ค่อนข้างจะดี เพราะว่ามันเป็นการเป็นมือจากสวงสวรรค์ยื่นมาจากก้อนเมฆอะค่ะ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ มีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทำอะไรก็ตามนะคะ เริ่มต้นในสิ่งที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ เรียกว่าเป็นการกำเนิดโอกาสใหม่ๆค่ะ การเงินมีโชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะ ยืนยันนะ มีโชคนะคะ แล้วคุณเองเนี่ยอาจจะเกี่ยวข้องกับงานมงคลงานขึ้นบ้านใหม่ หรือมีโอกาสได้รถใหม่นะ อาชีพของคุณก็เน้นทางด้านบริการค่ะ จะขายบ้านให้บ้านเช่าก็ได้นะคะ แล้วใครต้องการมีบุตรก็มีโอกาสมีบุตรนะคะ โอเคเนาะ ถือว่าดีมากไพ่ใบนี้นะคะ แล้วถัดมาก็ดีอีกก็คือ คุณได้ใบนี้ค่ะ 10 เหรียญน่ะ เมื่อกี้ก็ได้ไปแล้ว 9 เหรียญ แล้วยังมาได้ 10 เหรียญอีก โอกาสเรียกว่า ไม่รู้จะบอกยังไงก็คือ ถือว่าโอเคที่สุดอะ เรียกว่ามั่งคั่งมหาเศรษฐีเลยค่ะ มีชีวิตและภาพลักษณ์ที่ดีนะคะ คุณกำลังพัฒนาไป การความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นนะคะ มีมากขึ้นอุดมสมบูรณ์ขึ้นนะคะ เรียกว่าร่ำรวยโดยไม่ต้องดิ้นรนนะคะ จากสิ่งที่คุณทำอยู่ปัจจุบันนะคะ ความรักใครเป็นโสดอยากจะแต่งงานก็มีโอกาสแต่งงาน มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนด้วยนะคะ คุณอาจจะได้โอกาสได้มรดกที่ดินมาทำให้คุณร่ำรวยผิดหูผิดตาไปเลยนะ ผลลงเอยคือคุณเป็นคนที่เข้มแข็ง strength จบลงด้วย strength นะคะ คุณเป็นคนที่มุ่งมั่นกล้าหาญเห็นไหม อ้าปากเสือแล้วเห็นไหมคะ ที่ศีรษะของผู้หญิงคนนี้ มีอะไรคะ มีคำว่ามี infinity อยู่บนศีรษะ หมายความว่ายังไง หมายความว่า อดทนสูง อดทนต่อความยากลำบากนะคะ เรียกว่ามีความฉลาดนะคะ นะ มีความพยายามที่ใช้ชีวิตพึ่งพาตัวเองนะคะ แล้วก็เป็นผู้นำได้ การงานก็มั่นคงนะคะ ถือว่าดีมากนะคะ ลงมือทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองนะคะ นะ แต่ว่าแบ่งให้คนอื่นทำบ้าง เราจะได้ไม่เหนื่อยเกินไปนะคะ ในลักษณะเราเป็นหัวหน้างานจัดการก็ได้นะ การเงินก็ อาจจะเจอสถานการณ์การเงินที่ยากลำบาก แต่ก็สามารถเอาตัวรอดได้ค่ะ แล้วการเงินก็ได้จากน้ำพักน้ำแรงของคุณเอง แล้วก็คุณเองก็เก่งที่จะรู้จักใช้เงิน มีเหตุมีผลการใช้เงินอย่างมากนะคะ ความรักก็อาจจะไม่หวานค่ะ รักคนยาก ก็อย่างที่บอกคนโสดก็จะมีคู่ยาก เพราะคุณมีมาตรฐานการคาดหวังสูงเนาะ คนที่แต่งงานแล้วก็พยายามควบคุมความสัมพันธ์ค่ะ อาจจะไม่ได้คู่รักอย่างที่ใจปรารถนา แต่ว่าให้ควบคุมหรือเมนเทน หรือทำให้อยู่ในสภาวะที่อยู่กันได้นะคะ การเรียนก็ อาจจะเจอข้อสอบที่ยาก แต่คุณก็มีความพยายามสูง ยังไงก็ผ่านได้นะคะ เนาะ จบลงเอยด้วยดีค่ะ ราศีธนู เดี๋ยวพบกันที่เดือนเมษายนนะคะ ดีใจด้วยนะ 16 นาทีสั้นๆนะ เพราะว่ามันผ่านเดือนมีนาไปแล้ว แต่เราไม่อยากให้ละเลยไป เพราะเราเปิดไพ่แล้วนะ พบกันในราศีธนูเดือนเมษายนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ